หมู่บ้านต้องคำสาปเต็มไปด้วยวิญญาณของคนที่หายสาบสูญ นิทานเรื่องนี้อาจเป็นเพียงแค่ตำนาน หรืออาจเป็นเรื่องจริงที่ถูกลืม ในโลกใบนี้ยังมีสถานที่อีกมากที่เราไม่รู้จัก และบางแห่งก็ไม่อยากให้ใครไปพบเจออีกเลย หากวันหนึ่งคุณได้รับจดหมายที่ไม่มีชื่อผู้ส่ง ระบุให้คุณไปยังหมู่บ้านแปลกประหลาด ขอให้คุณจำไว้ จงอย่าไป แม้แค่ก้าวเดียว ขอบคุณที่รับฟังนิทานในค่ำคืนนี้ หากยังไม่หลับ ลองหันมองรอบตัวดูสิคะ คุณอยู่คนเดียวจริงๆหรือเปล่า ฝันดีในหมู่บ้านแห่งความหลอน คืนนี้ หากคุณได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ดังมาจากด้านหลัง อย่าหันไปมอง เพราะเรื่องราวต่อไปนี้ อาจทำให้คุณไม่กล้านอนคนเดียวอีกเลย วันนี้ เราจะพาคุณไปยังหมู่บ้านที่ไม่มีอยู่บนแผนที่ หมู่บ้านที่ทุกคนในละแวกกลัวจนไม่กล้าเอ่ยชื่อ และเป็นสถานที่สุดท้ายที่ใครบางคนได้เหยียบย่าง โปรดใช้วิจารณญาณ เมื่อฟังนิทานเรื่องนี้ หมู่บ้าน ผาหลอน ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป ว่ากันว่าใครที่หลงเข้าไปจะไม่มีวันกลับออกมาอีกเลย เริ่มจากเรื่องของครูบัว หญิงสาวที่ได้รับจดหมายลึกลับฉบับหนึ่ง เขียนเพียงว่า ตามหาน้องสาวของคุณได้ที่หมู่บ้านผาหลอน น้องสาวของเธอหายตัวไปเมื่อ7 ปีก่อน ไม่พบร่องรอยใดๆ ไม่มีแม้แต่เบาะแส ด้วยความเป็นห่วง ครูบัวจึงตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเขา เพื่อไปยังหมู่บ้านแห่งนั้น เมื่อเข้าใกล้หมู่บ้าน ท้องฟ้าก็มืดลงอย่างรวดเร็ว ลมเย็นเยือกพัดพาเสียงกระซิบมาจากทุกทิศทาง บัวบัวอย่ามากลับไปเถอะ แต่ครูบัวก็เดินหน้าต่อไป หมู่บ้านเงียบสนิท บ้านไม้เก่าโทรม เหมือนไม่มีคนอยู่มาเป็น10 ปี เธอเคาะประตูบ้านหลังหนึ่ง ไม่มีเสียงตอบ แต่จู่ๆ ประตูก็เปิดออกเอง ช้าๆ ภายในบ้านนั้น มีโต๊ะไม้เก่า มีเทียนที่ละลายจนหมดแท่ง และมีกระจกบานหนึ่งซึ่งสะท้อนภาพบางอย่างที่ไม่ใช่เธอ ในกระจกเธอเห็นเด็กหญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ด้านหลัง แต่เมื่อหันกลับไปกลับไม่มีใคร เธอเริ่มรู้สึกได้ว่า ทุกย่างก้าวของเธอกำลังถูกจับตามอง เสียงฝีเท้า เสียงกระซิบ และกลิ่นเหม็นเน่าของบางสิ่งที่ตายมานาน บัวเดินต่อไปยังบ้านหลังถัดไป ซึ่งมีชื่อบ้านนางคำ ที่หน้าบ้านมีป้ายเขียนด้วยเลือดแห้งๆว่า อย่ารบกวนคนตาย ภายในบ้านหลังนี้ เธอเจอกับสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง ในนั้นเขียนไว้ว่า พวกเขาไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้ว พวกเขาไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายไปแล้ว และพวกเขากำลังรอใครบางคนมาอยู่ด้วยตลอดไป เธอปิดสมุดทันที เสียงประตู ปาง บัวพยายามวิ่งออกมา แต่ทางที่เคยเดินเข้ามาหายไป ต้นไม้ขยับตัว ทางเดินหดสั้นลง และหมู่บ้านเริ่มมีแสงไฟเปิดขึ้นทุกหลัง พร้อมกับเสียงหัวเราะของใครหลายคนที่ตายไปแล้ว เสียงสุดท้ายที่ได้ยิน ยินดีต้อนรับสู่บ้านหลังใหม่ของเธอ